จากเรื่องราวประเด็นร้อนนะครับเราไปถึงเรื่องราวของการขยายประเด็น และก็การขยายประเด็นในวันนี้ครับก็เป็นเรื่องที่ผมเคยนำเสนอแล้วครับแล้วก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจเช่นเดียวกันนะครับกับคนที่รับราชการ และก็นำเอาสมบัติราชการนี้ไปใช้ส่วนตัว ถ้าเผื่อคนที่เขารักเรา ก็ไม่ว่าอะไรละครับแต่ว่าในองค์กรนะครับจะมีคนที่รักเราน้อย แล้วก็เฉยๆกับเราแล้วก็คนที่ไม่ชอบหน้าเราครับ ไอ้คนที่ไม่ชอบหน้าเรานี่ครับนี่ฮะ จะเป็นคนที่ไปร้องครับหรือคนที่เคยรักเรา แล้วไม่ได้ประโยชน์จากเราผิดหวังจากเราหรือว่าทะเลาะกับเราครับก็จะไปร้องต่อปปช.ต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ และก็จะทำให้มีการสืบค้นครับว่าเราทำความผิดหรือไม่อย่างไรครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยอยากจะนำเสนอนะครับเรื่องราวของคนคนหนึ่งที่เอารถ ราชการไปใช้ส่วนตัวครับ แล้วศาลมีคำสั่งให้ออกจาก ราชการครับ แต่ว่าขณะเดียวกันก็มีคนรักเตือนแล้วนะครับว่าอย่าทำอย่างนี้แต่ท่านไม่เชื่อครับเป็นระดับผอ.ของเทศบาลนครเลยนะครับ และก็คิดว่าที่ไม่เชื่อเพราะคิดว่าไม่มีใครกล้าร้องแล้ว ไม่คิดว่าจะมีคนไปร้องต่อปปช.ครับแต่ว่าสุดท้ายก็อย่างว่านะครับในโลกใบนี้ครับมันเป็นโลกบ่ายโมงมันไม่เที่ยง มีทั้งคนรักคนเกลียด รักมากเกลียดมากและก็คนที่เฉยๆกับเราแต่เมื่อไหร่ไม่ว่าจะเป็นคนรักคนเกลียดหรือว่าคนที่รักเราถ้าเผื่อเกิดความขัดแย้งกันทะเลาะกันนะครับก็จะนำไปสู่นะฮะการร้องเรียนเสมอครับ โดยทางด้านสำนักข่าวอิสลารายงานไปซึ่งผมเองก็รายงานไปแล้วเช่นเดียวกันนะครับบอกว่าเมื่อเร็วๆนี้ครับ เทศบาลนครตรังมีคำสั่งเทศบาลนครตรังที่ 1447/2564 ลงนามโดยนายสัญญาศรีวิเชียรครับนายกเทศมนตรีนครตรังอำเภอเมืองตรังจังหวัดตรัง ลงโทษไล่ออกจากราชการใน ระบุชื่อเลยนะครับสื่อบางสื่อไม่ระบุชื่อนะครับ ไม่ระบุชื่ออันนี้ระบุชื่อแล้วว่านายรณรงค์ ทรัพย์ปรุงครับ พนักงานเทศบาลตำบล พนักงานเทศบาลตำแหน่ง เป็นระดับผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมครับ ผู้อำนวยการกองนี่ C อย่างต่ำก็ C8 แล้วครับผม เทศบาลนครตรัง เป็นนักบริหารงานสวัสดิการสังคมระดับกลางครับเงินเดือน 55,840 บาทครับ ก็คือเงินเดือน C8 แล้วครับผม ได้กระทำผิดวินัยกรณีของการนำรถยนต์ส่วนกลางของราชการครับหมายเลขทะเบียนกง5459ตรัง ไปใช้ประโยชน์ส่วนตัว มิหนำซ้ำนะครับยัง โอ้โหกล้าหาญชันใจเหิมเกริมครับ เบิกจ่ายเงินค่าน้ำมันเชื้อเพลิง ในการใช้รถยนต์ดังกล่าวด้วย เป็นการเบิกจ่ายเงินราชการโดยมิชอบครับตั้งแต่เดือนตุลาคม 2552 ถึงเดือนพฤษภาคมปี 2559 นับเวลายาวนานถึง 8 ปีครับ ทำไปได้ยังไง ทั้งหมดนี้ถือว่าเป็นการกระทำผิดอย่าง ผิดวินัยอย่างร้ายแรงครับฐานปฏิบัติหรือว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ราชการโดยมิชอบเพื่อให้ตนเองหรือบุคคลอื่นได้ประโยชน์ที่ไม่ควรได้เป็นการทุจริตต่อหน้าที่ราชการฐานประมาทเลินเล่อในฐานะที่ราชการอันเป็นเหตุให้เสียหายแก่ราชการอย่างร้ายแรงฐานปฏิบัติหน้าที่โดยจงใจไม่ปฏิบัติตามกฎหมายกฎระเบียบของทางราชการ มติครม.หรือนโยบายของรัฐบาลเป็นเหตุให้เสียหายแก่ราชการอย่างร้ายแรงตามข้อ 3 วรรค 3 ข้อ 5 วรรค 2 ข้อ 6 วรรค 2 แห่งประกาศคณะกรรมการพนักงานเทศบาลนครตรังเรื่องหลักเกณฑ์และก็เงื่อนไขในการสอบสวนลงโทษทางวินัยพ.ศ. 2558 และคณะกรรมการพนักงานเทศบาลตรังในการประชุมครั้งที่ 10/2564 วันที่ 26 ตุลาคม 2564 ครับจึงมีมติครับ ให้ลงโทษ ไล่ออก นายรณรงค์ ทรัพย์ปรุงออกจากราชการ อาศัยอำนาจมาตรา 15 มาตรา 23 แห่งพระราชบัญญัติระเบียบบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่น พ.ศ. 2542 และก็ข้อ 85 แห่งประกาศคณะกรรมการพนักงานเทศบาลนครตรัง เรื่องหลักเกณฑ์และก็เงื่อนไขในการสอบสวนลงโทษทางวินัย พ.ศ. 2558 ครับ ทีนี้เราไปดูโฉมหน้าของ คนคนนี้ครับนายรณรงค์ ทรัพย์ปรุง คนนี้ครับ ดูนะฮะ นี่ครับ เป็นผู้ในการกองสวัสดิการสังคมของเทศบาลนะครับ ทีนี้ภาพต่อไปนี้ที่เราจะนำเสนอนะครับเป็นภาพของรถยนต์ส่วนกลางของราชการในคดีนี้ครับ ไปดูรถยนต์ส่วนกลางนะครับที่เป็น นี่ฮะตัวนี้ครับ เป็นรถยนต์กระบะ4ประตูนะครับ ยี่ห้อ Mazda สีบรอนซ์เงินเลขทะเบียนกง5459ที่นายรณรงค์ ทรัพย์ปรุงครับถูกตรวจสอบพบว่านำไปใช้ประโยชน์ส่วนตัวและก็เบิกจ่ายเงินค่าน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ในการใช้รถยนต์ดังกล่าวจากทางราชการโดยมิชอบ ตั้งแต่เดือนตุลาคม 2552 ถึงเดือนธันวาคม 2559 ครับ เป็นเวลา 8 ปี และก็ปรากฏว่าในระหว่างที่กำลังรายงานข่าวอยู่นี้ครับ นายรณรงค์ ทรัพย์ปรุงครับอยู่ระหว่างการยื่นเรื่องขออุทธรณ์ครับ ยังยื่นเรื่องขออุทธรณ์อยู่นะครับนี่ฮะอันนี้ด้านข้างนะครับของรถ Mazda 4 ประตู ทีนี้ถามว่าคนที่เซ็นคำสั่งนะฮะ คนที่เซ็นคำสั่งนี้เป็นใครทีนี้ครับผม แล้วก็ทำไมถึงกล้าเซ็นนะครับเดี๋ยวเราไปดูเหตุการณ์ก่อนนะฮะก่อนที่จะนำไปสู่การไล่ออกนะครับ ในเรื่องนี้สำนักข่าวอิสราเคยรายงานไปแล้วว่าสำนักงานคือเขาไปร้องต่อปปช.นะฮะประจำจังหวัดตรังครับได้รับเรื่องร้องเรียนกล่าวหาในกรณีดังกล่าวนะครับและก็มติกรรมการปปช.ครั้งที่ 72/2564 ที่ประชุมพิจารณาแล้วมีมติเป็นเอกฉันท์ด้วยคะแนนเสียง9คะแนนเสียงเลยครับ9เสียงเห็นชอบ ตามความเห็นชอบของคณะผู้ไต่สวนเบื้องต้นว่านายรณรงค์ ทรัพย์ปรุงผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมได้ใช้อำนาจครอบครองรถยนต์ดังกล่าวเพื่อประโยชน์ตนเองโดยมิชอบแล้วนำรถไปใช้เป็นพาหนะในการเดินทางไปกลับระหว่างบ้านพักคือเลขที่ 80/3 ซอย 4 ถนนวิเศษกุลตำบลทับเที่ยงอำเภอเมืองตรังจังหวัดตรัง กับสำนักงานเทศบาลนครตรังเป็นประจำทุกวัน ประหนึ่งว่าเป็นรถส่วนตัวครับ ทั้งเดินทางไปร่วมงานสังคมต่างๆไม่ว่าจะไปช่วยงานศพงานบวชงานแต่งงานงานประเพณีต่างๆเดินทางไปบ้านของมารดาของภรรยา นะฮะที่อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังก็บ่อยครั้ง ทำเสมือนหนึ่งว่ารถราชการนี้เป็นรถยนต์ส่วนบุคคลครับ และก็มีหนำซ้ำยังมีการเบิกจ่ายเงินค่าน้ำมันเชื้อเพลิงจากเทศบาลนครตรังทุกเดือนครับเดือนละประมาณ100ลิตรครับ อันเป็นการเบียดบังน้ำมันเชื้อเพลิงของเทศบาลนครตรังรวมทั้งได้นำรถยนต์ดังกล่าวนี้ไปจอดเก็บรักษาไว้ที่บ้านพักส่วนตัวตลอดด้วยครับ โดยไม่มีเหตุผลจำเป็น และก็ไม่มีการขออนุญาตจากนายกเทศมนตรีนครตรัง ทั้งเบิกน้ำมันทั้งเอารถไปใช้ส่วนตัวจอดที่บ้านพักแล้วก็ยังไม่ขออนุญาตจากนายกเทศมนตรีด้วยครับ การกระทำดังกล่าวของนายรณรงค์ ทรัพย์ปรุงครับ ยังคงมีมูลความผิดทางอาญาฐานเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ซื้อทำจัดการหรือว่ารักษาทรัพย์ใดเบียดบังทรัพย์เป็นของตนหรือเป็นของผู้อื่นโดยทุจริตหรือโดยทุจริตยอมให้ผู้อื่นเอาทรัพย์นั้น เสีย ฐานเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ซื้อจัดทำอันนี้ภาษากฎหมายนะครับก็ว่าไปตามนี้ครับ นี่คือมูลความผิดก็เป็นภาษากฎหมายนะครับก็ยาวเหยียดเลยครับพูดง่ายๆนะครับ และมีหนำซ้ำยังฐานประมาทเลินเล่อทำให้เกิดความเสียหายแก่ราชการอย่างร้ายแรงครับ สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดตรังได้ส่งรายงานนะครับสำนวนการไต่สวนเอกสารหลักฐานสำเนาอิเล็กทรอนิกส์และก็คำวินิจฉัยไปยังอัยการสูงสุดเพื่อดำเนินคดีอาญาในศาลซึ่งมีเขตอำนาจพิพากษาคดีและก็ส่งรายงานสำนวนการไต่สวนเอกสารหลักฐานคำวินิจฉัยไปยังผู้บังคับบัญชาเพื่อพิจารณาโทษทางวินัยกับนายรณรงค์ ทรัพย์ปรุง ตามฐานความผิดดังกล่าว ตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องปรามและก็ปราบปรามการทุจริตพ.ศ. 2561 มาตรา 91 วงเล็บ 1 วงเล็บ 2 แล้วแต่กรณีครับและก็แจ้งให้เทศบาลนครตรังดำเนินการละเมิดกับนายรณรงค์ ทรัพย์ปรุงเพื่อให้มีการชดใช้ค่าเสียหายต่อไปด้วย พูดง่ายๆว่าทั้งออกจากราชการทั้งต้องชดใช้ค่าเสียหายครับ และก็ส่งเรื่องไปให้แก่เทศบาลนครตรังครับทางด้านเทศบาลนครตรังเองก็เลยมีคำสั่งนะครับ ไล่ออกจาก ราชการครับตั้งแต่วันที่1ธันวาคม 2564 นี้เป็นต้นไป สั่งณวันที่29พฤศจิกายนครับโดยนายสัญญาศรีวิเชียรครับเป็นคนที่ออกคำสั่งนี้ครับ นะฮะ นี่ฮะ ทีนี้ขณะเดียวกันทีนี้ครับเราไปดูว่า อันนี้คือเจ้าตัวนะฮะเดี๋ยวดูเจ้าตัวครับ เจ้าตัวเดี๋ยวโทษทีครับผม ทางอันนี้เป็นรถที่เกาะที่เป็นนี่ฮะเจ้าตัวครับผม ทีนี้ขณะเดียวกันทีนี้คนที่เข้ามาออกคำสั่งครั้งนี้นะครับ เดี๋ยวดูนะฮะ คนที่มาออกคำสั่งครั้งนี้ก็คือ นายกเทศมนตรีอีกคนหนึ่งครับ อีกคนหนึ่ง แล้วเรื่องนี้นะครับไม่ใช่ว่าไม่มีคนเตือนนะครับ ปรากฏว่ามีคนเตือนแล้วนะครับผม มีคนเตือนแล้ว เป็นคนสนิทของ ทางนี้ด้วยครับเดี๋ยวดูเพิ่มเติมนะฮะ โดยทางด้านสำนักข่าวอิสลานะครับ ได้มีการรายงานเพิ่มเติมบอกว่ารถยนต์คันดังกล่าวของนายรณรงค์ ทรัพย์ปรุงครับ จะเป็นคนถือกุญแจรถเอาไว้ส่วนตัวรวมทั้งนำรถยนต์ดังกล่าวนี้ไปจอดเก็บรักษาไว้ที่บ้านพักของตนเองตลอดมาโดยไม่มีความจำเป็นและก็ไม่มีการขออนุญาตจากนายกเทศมนตรีนครตรังเพื่อประโยชน์ของตนและก็ในบางครั้งหากผู้ใต้บังคับบัญชาจำเป็นจะต้องนำรถไปใช้งานของทางราชการต้องไปขอกุญแจกับนายรณรงค์เพื่อนำมาติดตั้งเครื่องเสียงลำโพงขยายเสียงไว้บนหลังคานะครับ เพื่อประชาสัมพันธ์กิจกรรมและงานของกองสวัสดิการสังคมเทศบาลนครตรังหากผู้ใต้บังคับบัญชาใช้รถคันดังกล่าวทำงานอยู่ถึงคราวใดที่นายรณรงค์จะใช้งานต้องถอดเครื่องเสียงเครื่องขยายเสียงเพื่อนำรถไปให้นายรณรงค์ทันทีครับ พร้อมทั้งหากถอดเสร็จสิ้นแล้วจะต้องขับไปให้แก่นายรณรงค์โดยทันทีไม่ว่าขณะนั้นนายรณรงค์จะอยู่ที่ใดทำอย่างนี้เป็นบ่อยครั้งครับ และก็ที่ผ่านมานะครับผู้ใต้บังคับบัญชารวมทั้งบุคลากรในเทศบาลนครตรังต่างก็ทราบถึงพฤติความประพฤติของนายรณรงค์ครับเป็นอย่างดีในการใช้รถราชการเสมือนหนึ่งเป็นรถส่วนตัวโดยที่ข้าราชการรายหนึ่งในเทศบาลนครตรังซึ่งถือว่าเป็นคนสนิทของนายรณรงค์ได้พูดคุยและก็เตือน ขอให้หยุดการกระทำดังกล่าวมาหลายครั้งแต่ว่านายรณรงค์เสยเตยเวยครับ ไม่หยุด และก็ยังคงใช้อย่างต่อเนื่องเพราะคิดว่า คงจะไม่มีความผิดหรือคิดว่า ไม่มีใครกล้าร้องเรียนครับ นี่แหล่งข่าวรายงานเลยนะครับ ทีนี้ขณะเดียวกันทีนี้ครับ พอมีการอันนี้คือรถต้นเหตุนะครับ ขณะเดียวกันก็ปรากฏว่าพอมีการเลือกตั้งครับ ครั้งใหม่นี้ครับ มันมีการเปลี่ยนขั้วทีนี้ครับ คนที่ได้รับเลือกตั้งคือคนคนนี้ครับนายสัญญาศรีวิเชียรครับ เป็นนายกเทศมนตรีนครตรังคนใหม่ครับก็บอกว่าการกระทำของนายรณรงค์ ทรัพย์ปรุงหรือว่าผอ.กุ้งครับเกิดขึ้นครั้งผู้บริหารชุดก่อนหน้านี้ครับ ทีนี้พอตัวเองเข้ามาเป็นผู้บริหารชุดใหม่ครับ ทางด้านปปช.ชี้มูลความผิดมาแล้วนะฮะคือพูดง่ายว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นในอดีตพอเขาเข้ามานะครับปปช.ก็ชี้มูลความผิดตนเองในฐานะที่เป็นผู้บริหารที่ดำรงตำแหน่งอยู่ในขณะนี้ครับก็ต้องทำหน้าที่ร่วมกับคณะกรรมการพนักงานเทศบาลนครตรัง และก็ทำตามบทบาทหน้าที่ของตัวเองนะครับ ก็คือลงโทษไล่ออกจากราชการครับ โดยทางท่านนายกเทศมนตรีนครตรังบอกว่าหลังจากเกิดเหตุดังกล่าวขึ้นตนเองก็ได้สั่งการและก็เรียกประชุมเจ้าหน้าที่พนักงานและก็ข้าราชการทั้งหมดโดยสั่งกำชับเพื่อไม่ให้มีเจ้าที่คนใดนำรถของราชการไปใช้ส่วนตัวโดยเด็ดขาดโดยที่รถที่มีอยู่ทุกคันจะต้องใช้ในราชการเท่านั้นครับ ขณะนี้บุคลากรของเทศบาลนครตรังไม่มีใครมีรถประจำตำแหน่งและก็ในส่วนของการเบิกจ่ายค่าน้ำมันได้สั่งกำชับและก็มีการพิจารณาอย่างรอบคอบทุกอย่างในการเบิกจ่ายโดยค่าน้ำมันทุกบาททุกสตางค์จะต้องเบิกตามความเป็นจริงเท่านั้นยอมรับว่ากรณีดังกล่าวที่เกิดขึ้นนะครับเป็น case study ครับ เพื่อไม่ให้ข้าราชการและก็บุคลากรคนใดประพฤติตามและก็ตนในฐานะเป็นผู้บริหารขอยืนยันว่าจะไม่ให้เกิดเรื่องเช่นนี้ซ้ำรอยขึ้นอีกครับ ทีนี้ขณะเดียวกันครับในระหว่างที่ มีการพูดคุยกันนะครับผู้สื่อข่าวก็เสื่องตาไปครับผม ก็พบว่าในช่วงที่กำลังสัมภาษณ์ท่านนายกเทศมนตรีนครตรังอยู่นั้นครับก็คือในสัญญาศรีวิเชียรที่ว่านี้ครับ ก็พบว่าผอ.กุ้งครับ ได้เดินทางเข้ามาภายในอาคารสำนักงานเทศบาลนครตรัง แต่ก็ไม่ได้ให้มีการสัมภาษณ์ต่อผู้สื่อข่าวชี้แจงข้อเท็จจริงแต่ประการใดครับยังเดินเข้ามาและก็ยังเสื่องตาดูรถที่เป็นต้นเหตุอยู่ครับเพราะว่าตอนนี้ผู้สื่อข่าวเขาขอดูรถที่เป็นต้นเหตุครับก็เลยพามาจอดให้ดูครับผอ.กุ้งก็เดินมาพอดีครับ แล้วก็เสื่องตาดูครับ และก็สุดท้ายครับก็พบว่านายรณรงค์ ทรัพย์ปรุงครับอยู่ระหว่างการยื่นเรื่องขออุทธรณ์คดีนี้อยู่นะครับแต่ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับพฤติการของนายรณรงค์ผอ.กุ้งในคดีนี้ถือว่าเป็นกรณีศึกษาสำคัญเพื่อมิให้บุคคลอื่นกระทำผิดซ้ำรอยและไม่ควรจะเอาเป็นเยี่ยงอย่างได้อย่างชัดเจนครับ ครับ นี่คือนายสัญญาศรีวิเชียรนะครับนายก เทศมนตรีนครตรัง ส่วน นี่คือรถของกลางครับ แต่นี่คือผอ.กุ้งครับนายรณรงค์ ทรัพย์ปรุงครับคนที่ถูกไล่ออกจากราชการครับ เพราะฉะนั้นนะครับคนไหนที่ทำงานไปนะครับ อย่าไปชะล่าใจนะครับ ผมบอกแล้วว่าในองค์กรจะมีทั้งคนที่รักเรารักเราน้อยชังเราชังเรามากและก็คนที่เฉยๆกับเราครับ แต่ทุกคนเหล่านี้ครับถ้าเผื่อเราไปขัดแย้งผลประโยชน์หรือว่าไป ทำเกิดความรักความเกลียดต่อกันนะครับขัดแย้งกัน ปัญหาบานปลายแน่นอนครับ นี่ก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันถ้าเผื่อใครที่ทำงานแล้วนะฮะออกจากราชการด้วยเกษียณนะครับ <laughs> ไม่ใช่ว่าถูกไล่ออกอย่างกรณีนี้นะ และต้องการกลับมาอยู่ที่ตัวเมืองอุบลเรานะครับ อยากจะมีบ้านพักที่อยู่เพียงแค่2ตายายครับอยู่อมอไอแมะนะครับลูกหลานก็เรียนจบมีงานทำ อยู่ที่ต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างประเทศนะครับตัวเองก็อยู่เพียงแค่2คน ก็เลือกซื้อครับทางด้านเจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการ2เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องรับแขก1ห้องรับประทานอาหารด้านหลังมีห้องซักล้างด้านหน้ามีลานจอดรถถึง2คันด้วยกันนะครับ แล้วก็อยู่ในทำเลอยู่ที่ซอยรุ่งโรจน์ทางเข้าตรงข้ามกับวัดดำพระทางไปจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เป็นบ้านคุณภาพโดยคนรักบ้านอย่างแท้จริงท่านสามารถที่และภายในโครงการมีสนามเด็กเล่นสปอร์ตคลับสวนสุขภาพซื้อวันนี้จองวันนี้แถมฟรี8รายการนะครับมุ้งลวดเหล็กดัดพัดลมดูอากาศชุดซิงครัวปั๊มน้ำอัตโนมัติถังเก็บน้ำแกรนิตเครื่องทำน้ำอุ่นติดตั้งประปาไฟฟ้าพร้อมสรรพถ้าเผื่อท่านอยากเข้าไปดูโครงการนะครับสามารถที่จะเข้าติดต่อหาคุณสุนันท์ 0856321118 045314469 บ้านคุณภาพโดยคนรักบ้านนะครับเจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการ2หลังจากที่มีบ้านแล้วอยากจะมีรถนะครับก็ไปที่อิซูซุตามปากภาคอีสานวารินชำราบเดชอุดมน้ำเย็นและก็บุญทริกครับเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ 1.9 DDI และก็ 3.0 DDI Blue Power พลานุภาพพลิกโลกอย่างแท้จริง ตัว 3.0 นี่ให้แรงม้าสูงถึง 190 แรงม้า แรงบิด 450 นิวตันเมตร ส่วนตัว 1.9 ให้แรงม้า 150 แรงม้าตัวแรงบิด 350 นิวตันเมตรครับมีทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีด เกียร์ออโต้ 6 สปีด มาล่าสุดนี้เขามีการปรับโฉมอีกครั้งหนึ่งเขาเรียกว่าเป็น minor change ครับเขียนคิ้วทาปากใหม่ครับ ปรับภายนอกภายในกระจังหน้าก็ปรับโฉมให้ดูสวยงามขึ้นทั้งดุดันและก็สวยงามครับแล้วก็เพิ่มสีมีสีเทาด้วยล้อแม็กลายใหม่ครับ ทั้งกระบะตอนเดียวกระบะแคบกระบะ4ประตูกระบะ4ประตูยกสูงที่เราเรียกว่ารุ่น Highlander แล้วก็ออฟโรดก็คือรุ่น V-Cross แล้วก็รถอเนกประสงค์ก็คือ MPV รุ่น All New Mu X ครับ ท่านสามารถที่จะเข้าไปเลือกซื้อเลือกขับได้เลือกทดสอบได้ทั้งสาขาวารินเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกรับรองไม่ผิดหวังครับ คำว่าประหยัดนี้คือเป็นเอกลักษณ์ของ Isuzu อยู่แล้วแต่ว่านี่คือพลานุภาพพลิกทั้งแรงจัดและก็ประหยัดน้ำมันครับ